กราบทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสู่สุคน
สบายดีพี่น้อง
ว่ากันอีกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิเข้าหลังบ้านนี่พี่น้องเอ้ย มี เอา
FC
FC สาวอ้นเพิ่น
FC นำกันนี่แหละเพิ่น
FC นำกันบ่ เพิ่นอุดหนุนกบพ่อหวัน 10 กิโลพี่น้องเอ้ยเนาะ กิโล 100 บาท
กิโล
เพิ่นให้ไปแจกแต่ละ หม่องนั่นแหละที่เพิ่นบอกมาเนี่ยเนาะ ก็
ไปไป
คือเจ้เลียมพี่น้องเอ้ย เจ้เลียมคนสวย อยู่สวีเดน
เจเลียมคนสวยจ้า
โอนเงินมาให้ทางสาวอ้น 1,000 บาท ซื้อ 10 โล
ซื้อซอยว่าสิซะเนาะ พ่อหวันเพิ่น
แม่น ซื้อ แม่น แม่น แม่น
อันนั้นให้เอาไปให้อันนั้น ให้ลุงพงษ์แน่ ให้ป้าบุญมี แล้วก็ให้พ่อกาหน้า อันน่ะสองหลังคาเฮือนเลย
สองหลังคาเฮือน
เฮือนอ้นน้อยอ้นใหญ่พี่น้องเอ้ย ขอบอกอันขอบคุณเพิ่นหลายๆ
ขอบอกขอบใจหลายเด้อเจ้เลียมเด้อคนสวย ขอให้สวยวันสวยคืน ร่ำรวยเงินทอง บ่เจ็บบ่จน
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย
เนาะ เพิ่นอยู่สวีเดนพี่น้องเพิ่น
10 โลก็แบ่งคนละโล 2 โลเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮือนกาหน้าสองหลังคาเฮือนน่ะ 4 โลแล้วอะ
จักแม่นบ่
เฮือนละสองหลัง
เฮือนละสองบ่
เฮือนละ 2 โลแล้ว
แต่ละพ่อก็สิไป
นาพ่อของนางทอง 2 โล
2 โลบ่ แล้วก็ไปให้ยายบุญมี
น้อยโลหนึ่ง อ้นใหญ่โลหนึ่ง
ไป โอเคพี่น้อง ไปจับกบก่อนพี่น้องเอ้ย พ่อหวันจะจัดการเอง เอาไปให้แล้วก็สิถ่ายคลิปไปแต่ละคนละคนให้เพิ่นเบิ่งเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจเด้ออีกรอบหนึ่งเด้อเจ้เลียมเว้ย โอเค ไป บัดนี้ไปจับกบก่อนพี่น้อง สิไปทางพ่อใหญ่พงก่อน แล้วก็ยายบุญมี จั่งมาต่ออ้นน้อยอ้นใหญ่ เดี๋ยวไปต่อทางเฮือนนายพันเนาะ โอเค บาดนี้จับพี่น้อง ยังเหลือหลายอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ เหลือประมาณ 20 พุ่นน่ะ นี่ เหลือสิหลายเติบเด้นี่เนาะ ไป เฮาก็สิตักก่อน ตักเอาขึ้นมาไว้ทีละ ตักง่ายอยู่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ นี่ กบปีนี้บ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหัวอาหารบ่ถึงเพิ่นนะ นี่ ก็พอโตพอดีกิน นี่ ให้เติบเนาะ เอาใส่ถุงก่อน ขึ้น นี่พี่น้อง ถึงแล้วบ่ เป๊ะพอดี 2 โลไปเลย นี่ อยู่ประมาณ 10 ปลายเลย 10 ปลายโตเลยพี่น้อง ตอนนี้โต 2 โลมีพ่อใหญ่พงกับไอ้ กับบ้านไอ้พันเนาะ บ้านไอ้พัน 4 โล โอเค เอา 4 โลไปให้คนใกล้ๆก่อนพี่น้องเอ้ย ให้พ่อใหญ่พงกับไอ้ใหญ่บุญมีเนาะ นี่ 4 โลเนาะ ส่วนทางคนเอาไว้นำหลังเนาะ บาดนี้พี่น้องเอ้ย เลาะไปแจกเส้นหน่อยถุงขาดพี่น้องไอ้โอ้ยสิหอดวันนี้ นี่ เอาใส่ถุงมันยันถุงขาด น้ำทางเนี่ยตายแล้วเดี๋ยวไล่จับกบไปแล้วเนาะ ไปพี่น้องมันนี่ ลงไปสิไปบ้านจอมแจ้งผมไปหายายบุญมีก่อน ฮอดเรือนยายบุญมีเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะสำคัญขนาด2 กิโล เพื่อนหลังนี่ก็เคย มาซอยเหลือเราอยู่ในบนนี้นะแต่ก็ดินดอนตอนหญ้าก็เคยพวกยูทูบเบอร์น่ะเฮ็ดเฮือนให้แล้วก็ซื้อดินให้เนาะไปเอาไป นกไปสิ แม่เฒ่าอยู่ไหมแม่เฒ่า อยู่บ่
มา
โอ้เอาต้นกล้วยใส่บ่น่ะ ต้นกล้วยไปใส่บ่น่ะ
ใช่ต่อ
กี่
ว่ารีบนะ
เอาดิเอามาให้ ลงมาพี่ก็ได้ลงมาพี่ก็ได้ ย่างมาติดกับ นี่กบมาให้2 กิโล เอา ลุกขึ้นมายืนดีๆก็ได้เป็นไงสุขภาพอยู่ดีไม่แห้ง นี่เอามาจับมา ขอบใจของไอ้เจเลียมเพิ่นจากสวีเดนเพิ่นซื้อซอยข่อยมาให้เจ้าเอาขอบใจเพิ่นนะ
ขอบใจเด้อให้อยู่ดีมีแห้ง ไปทางไหนก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อ
อยู่คนเดียวบ่เนี่ย
อยู่ผู้เดียวไอ้นางลงไปเฮ็ดวัด
นี่เอาไปขังไว้เอา เป็นจะได้สุขภาพมาเดี๋ยวมา
สุขภาพก็แบบฉันก็บ่ได้กินคุมื้อนี่
ฮะ เจ้ บ่ได้ไปขายเครื่องบ่
ขายเครื่องเช่น มักเผ็ดกินก็บ่มีแต่ว่า
เพชรกินก็บ่มี
บ่ไปบ่ได้ไปบ่ได้มาไปทางใดก็ยาก
โอ้ ไปใช้ลูกเต้าไปทางไหนบ่ล่ะ
ลงไปเฮ็ดวัด
ลงไปวัดโอ้นี่พี่น้องเพื่อนเนาะนี่ หลายปีเนาะอยู่นี่เนาะจักปีแล้วไม่ทำไม่เฒ่า
3 ปีแล้ว
3-4 ปีได้เห็นเขา
เพิ่งพระ
นี่โอ้โซลาร์เซลล์นี่โซลาร์เซลล์พอวันซื้อมาให้เรานี่ตัวนี้ไหน
อัน
ยังใส่ไรอยู่บ่โซลาร์เซลล์นี่ยังได้อยู่บ่
ใช้ได้อยู่แต่ว่า
ไฟเนี่ย นี่พอวันเองได้ซื้อมาให้โซลาร์เซลล์
ซื้อตั้งแต่ตอนอยู่
ซื้อแต่ตอนเราอยู่เพื่อนดุมเพิ่น
ชากไพ่บ่ได้ได้
นี่ แล้วมันจังตัวนี้น้ำนี่ยังใส่ว่าน้ำนี่
ใช้ได้อยู่แปลง
อันนี้บาวโอริเนาะสองบาวโอริมาเจาะให้ตัวนี้
หมด800,000เลยแตก
สองบาวโอริ นี่เฮือนหลังดินกันดินนี่เป็นบาวเตียงทองกับบาวโอริเป็นคนซื้อเขาเอิ้นกันซื้อให้
เงินขายฉันก็บ่ได้ยังแปดนะ
แต่
ผ้าเฮือนก็เปื่อยหมดเลย
ร้านไรลูกเคยแล้วบ่
โอ้ยลูกเคยมาใช้
ลูกเคยมาได้ใส่
หามาให้ได้เด้อ
เดี๋ยวจะหาให้ดอก
พร้อมห้างพร้อมไอก็ยามา
พอลูกสาวเลยบ่เอาพอลูกสาว
ฮะ
พอลูกสาวบ่เอาพอลูกสาว แหนเนี่ย <laughs> ນີ້ເຮືອນຫຼັງລາວກໍຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຍ້າຍມາແຕ່ລຸ່ມພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ເຮືອນຫຼັງນີ້ເປັນຊື້ໄປ ຕະກີ້ລາວຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນ ຍ້າຍມາ ນີ້ ລາວກໍຢູ່ຫາກິນໄປ ລາວກໍຍັງໂອເຄຢູ່ ຍັງວ່າໄດ້ສ້າງໄດ້ສາ ໄດ້ປູກໄດ້ຝັງນີ້ ດີກວ່າຄົນບາງຄົນຢູ່ເນາະ. <laughs> ທ້ອງຫົວ ໄປແລ້ວແມ່ເຖົ້າເດີ.
ໂດຍ.
ໂອເຄ ໄປແລ້ວ.
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ. ໄປ ຮ້ອນໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ສູ້ໆ ແມ່ເຖົ້າ. ໄປ ບັດນີ້ລົງໄປຫາພໍ່ໃຫຍ່ ພີ່ນ້ອງພໍ່ຫວັນ ພີ່ນ້ອງພໍ່ຫວັນ ພໍ່ໃຫຍ່ພົງ <laughs> ທ້ອງຫົວ <laughs> ໄປ ບາດນີ້ພຸ້ນ ໄປເຂົ້າໄປໃນພຸ້ນ ໃນດົງພຸ້ນນະ ພໍ່ໃຫຍ່ພົງກໍໄດ້ເນາະ. ລົງມາຮອດເຮືອນພໍ່ໃຫຍ່ພົງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. <coughs> ໂອ້ຍ ມື້ນີ້ອາກາດດີຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜຸ່ມນານອນໜາວພີ່ນ້ອງ <coughs> ໜຸ່ມນານອນໜາວ. ໂອ້ ເຮັດຫຍັງນີ້ເນາະ ນັ່ງທຸກໂຄຢູ່ຜູ້ດຽວ. ເຮັດຫຍັງ <coughs> ພໍ່ໃຫຍ່ພົງ?
ໜຶ້ງເຂົ້າ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ໜຶ້ງເຂົ້າ. ອໍ ເຂົ້າເຊົ້າຫຼືເຂົ້າທ່ຽງ ເຂົ້າສວຍນີ້?
ເຂົ້າເຊົ້າແລ້ວກໍໃສ່ເຂົ້າ
ໄດ້ຫຍັງກິນເຂົ້າ?
ເຂົ້າເຕົ້າ.
ໂອ້ ສອງຊ້ອນສາມຊ້ອນ ຕິບເຂົ້າກໍ ງວດຕິບເຂົ້າມີອັນດຽວເລີຍ ຕິບເຂົ້ານີ້.
ມາຂາດມາ
ຂາດບໍ່ລະ? ເພິ່ນໄປເອົາເດີ ເທິງເຮືອນເດີ ຈະເອົາໃຫ້ອັນໜຶ່ງ. ຕິບເຂົ້າຂາດເບິດລະ. ເຈົ້ານີ້ກໍໜັກໜ່ວງນະ ເຈົ້ານີ້ນະ. ນີ້ເຂົ້າເພິ່ນ ໂອ້ ໜຶ້ງຫຼາຍແທ້. ຂຶ້ນໄປເອົາອັນໜຶ່ງໃສ່ອັນໜຶ່ງ. ພອນໄປໃສລະ?
ພອນໄປເຮັດວັດ.
ບໍ່ ໄປເຮັດວັດຢູ່ຈອມແຈ້ງນີ້ບໍ່? ໂອ້ ໄປຊ່ວຍເຫຼືອເຂົາ. ວ່າເອົາຈັ່ງໃດເຮືອນນີ້ <laughs> ໄປ ບໍ່ ຊິໄປແຈກກົບເຂົາ. ພໍດີຂ້ອຍວ່າຊິເອົາມາໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ ເຈົ້າບໍ່ກິນກົບກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເອົາມາໃຫ້. ກິນຢູ່ບໍ່ກົບ?
ໂອ້ ມັນກໍກິນແຫຼະກົບ.
ຮະ?
ກິນແຫຼະ.
ຮະ?
ກິນແຫຼະ.
ເອົາແລ້ວບາດນີ້.
ຢ່າໄປໃຫ້ເຂົາກໍໄປ.
ຮະ?
ໄປກ່ອນ ໄປກ່ອນກໍໄດ້.
<laughs> ເວົ້າຫຍອກພໍ່ໃຫຍ່ພົງໄປແລ້ວວ່າ ເພິ່ນວ່າ ຄືວ່າເຈົ້າບໍ່ກິນກົບເນາະ ກິນຢູ່ເນາະ. ເຫັນທ້ອງ ທ້ອງ ເອົາມາທ້ອງ. <laughs> ເອົາກົບມາໃຫ້ 2 ໂລ ຂັງນີ້ ນີ້ ຂັງໄວ້ກິນເດີ. ນີ້ບໍ່? 2 ໂລນີ້ຫຼາຍໆມື້ຢູ່ບໍ່? ຮະ?
ຫຼາຍ.
<laughs> ມາ ນີ້ 2 ໂລ ເອົາໄປໃຫ້ພໍ່ເຈົ້າ. 2 ໂລ. ເອົານີ້ ນີ້
ກົບເຈົ້າລ້ຽງ
ກົບນາ. ໂອ້ຍ ກົບລ້ຽງເອງນະ. ນັ້ນນີ້ ເອົານີ້ກ່ອນ ຢ່າຟ້າວ ຢ່າຟ້າວ. ອັນນີ້ເປັນຂອງເຈ້ລ້ຽມ ຄົນສວຍຈາກສະວີເດັນ. ຊື້ຊ່ອຍຂ້ອຍໃຫ້ເຈົ້າ 2 ໂລ. ເອົາ ຂອບໃຈເພິ່ນ ຂອບໃຈເພິ່ນ ອວຍພອນເພິ່ນ.
ຮະ ອວຍພອນ.
ຂອບໃຈເພິ່ນຫຼາຍ
ໆ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ຂຶ້ນເງິນໃຫ້ໄດ້ເງິນ ຂຶ້ນຄຳໃຫ້ໄດ້ຄຳ ໃຫ້ ຮັ່ງມີເປັນດີ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ໃຫ້
ກົບຈັກມື້ນີ້ ກົບໄດ້ ກົບ 2 ໂລນີ້ ກົບໄດ້ຈັກມື້?
ໂອ້
ໂອ້ ເພິ່ນວ່າ
ຫຼາຍມື້ຢູ່.
ເອົາ ປ່ອຍລົງ. ອໍ ກິນມື້ລະໂຕບໍ່? ພໍ່ໃຫຍ່ພົງກໍບໍ່ໃຫ້ລາວດອກ ລາວບໍ່ມີແນວກິນນີ້. ຕິບເຂົ້າ ທ້ອງເດີ ທ້ອງເດີ ຕິບເຂົ້າເຮົາຢູ່ເຮືອນອັນໜຶ່ງ ທີ່ວ່າໂຕນັ້ນ ເອົາມາໃຫ້ລາວເດີ ເອົາໃຫ້ພໍ່ເຈົ້າ. ໄດ້ ປ້າ ໄດ້ຫຼາຍມື້ພຸ້ນນະ.
ໂອ້ ກົບລ້ຽງເນາະ.
ໂອ້ຍ ກົບເຂົາເອົາກົບນາມາລ້ຽງນີ້ ພີ່ນ້ອງ ເຫັນອອກ ລະວັງມັນໄປເດີ.
ບໍ່ໄປດອກ.
ຢູ່ປະມານຈັກໂຕນີ້ 2 4 6 8 10 12 14 ເກືອບ 20 ພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ 2 ກິໂລ. ໂອ້ ກຸ້ມຫຼາຍເດ້. ເອົາຕອນນັ້ນຂຶ້ນເບິ່ງຫັ້ນ ມັນຫງາຍຄືຫງາຍທ້ອງນະ.
ຕາຍແລ້ວ.
ມັນບໍ່ຕາຍດອກ. ຍັງ ມາໂຕໃຫຍ່ເນາະ. ກຸ້ມຫຼາຍໆມື້ເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ.
ເອີ ກຸ້ມຫຼາຍມື້.
ອັດ ຫາແນວງັດໄວ້. ເຮັດໄດ້ກົບມາເຮັດຫຍັງກິນນີ້? ເຮັດປີ້ງ ປີ້ງປົ່ນບໍ່?
ປີ້ງກັບປົ່ນ.
ໂອ້ ຫົວຫຍຸ້ມໆເນາະ ແຫຼະຂອງກິນເນາະ. ບໍ່ໄດ້ໄປຫາເດ້ເນາະ.
ເອີ.
ທີ່ລະ ພໍ່ໃຫຍ່ພົງລາວມີກິນກໍພໍໃຫ້ລາວຢູ່ດອກ. ກະສອງລາຍນະ ມີຍາຍບຸນມີກັບພໍ່ໃຫຍ່ພົງເນາະ ພໍດີເປັນ 4 ໂລລະເນາະ. ຂອບໃຈເຈ້ລຽມຫຼາຍໆເດີ ທີ່ວ່າຊື້ໃຫ້ທຸກຄົນຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ແລ້ວກໍອຸດໜູນພໍ່ຫວັນນຳກໍດີເນາະ. ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆອີກຮອບໜຶ່ງເນາະ. ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປຄັບ ຊິໄປພຸ້ນລະ ບ້ານສະໜາມໄຊເນາະ ບ້ານສະໜາມໄຊ.
ບ້ານສະໜາມໄຊບໍ່?
ແມ່ນ ບ້ານສະໜາມໄຊ ທັງພໍ່ໃຫຍ່ພັນ ກໍຄືພໍ່ກະນະຫັ້ນແຫຼະ. ໄປທ້ອງໄປ ໄປເດີພໍ່ໃຫຍ່ພົງເດີ. ຍັງອີກ ເຫຼືອອີກ 6 ໂລ ໂອນນ້ອຍໂອນໃຫຍ່ ຜູ້ລະໂລເນາະ. ບາດນີ້ຂຶ້ນເມືອທ້ອງ ໄວ້ລົດ ໄປຈັບກົບຕໍ່ ໄປ ຈູງລົດມາ. ໄປ ເຈີກັນຢູ່ເທິງພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ຂອງອ້ວນນ້ອຍນະ ພໍດີ 1 ກິໂລເນາະ. ນີ້ຂອງອ້ວນນ້ອຍນະ ພໍດີ 1 ກິໂລເນາະ. ນີ້ ເພື່ອນນັ່ງອ້ວນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. 1 ກິໂລນະ. ອັນນີ້ຂອງ
ໄດ້ແລ້ວ ກົບ ໄດ້ແລ້ວ
ອັນນີ້ຂອງເຈ້ລຽມຄົນສວຍ.
ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີເອື້ອຍເດີ. ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຂໍໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍກວ່າເກົ່າ. ຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈເພິ່ນ. ມື້ ช่วงนี้เมนูมีแต่กบเนาะเนาะ
ມີແຕ່ກົບນະ.
ກິນແຕ່ກົບ ຂັງໄວ້ກິນ. ໄປ ບາດນີ້ ໂອ້ ໂຕ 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 ໂຕ
ໄປໄມ່ລູກ.
ເຮີ້ຍ ອອໂຕ້ຄືແຕ່ງຕົວຫຼໍ່ແທ້ຮະ? ຄືແຕ່ງຕົວຫຼໍ່ແທ້ຮະມື້ນີ້ຮະ?
ເບິ່ງ ເອົາກົບ
ຮະ? ຄືແຕ່ງຕົວຫຼໍ່ແທ້ຮະ? ໄປໄດ້ ມັນໄປໄດ້ ບໍ່ໄດ້ຫັກຂາໄດ້ນັ້ນ. ແຕ່ງຕົວຫຼໍ່ແທ້ອອໂຕ້.
ໂຕ້
ໂຕ້ ນີ້ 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 <laughs> ໂທນ ໂທນ ເມື່ອກີ້ກໍມາສົ່ງອົ້ນ ໄອ້ໝອນລາວຢູ່ເຮືອນ ນາງອົ້ນ ອົ້ນໃຫຍ່ ລາວຮ້ອງວ່າຕະກີ້ແບ່ງໃຫ້ພີ່ເດີຈັກໂລເນາະ ກໍຊິແບ່ງໃຫ້ລາວໂລໜຶ່ງເນາະ ກໍຊິຫັກຂອງໄອ້ພັນລົງມາ <laughs> ກໍຊິຫັກຂອງໄອ້ພັນລົງມາເນາະ ຫັກຂອງໄອ້ພັນລົງມາໂລໜຶ່ງ ກໍໃຫ້ໝອນໂລໜຶ່ງເນາະ. ເອົາ ໃຜຢູ່ນະ ບອນບໍ່?
ມີໃຜ.
ໄປ ບາດນີ້ ເອົາ ໂອເຄ ຈັກໜ່ອຍມື້ໃດຈັ່ງຊິໄປເຮືອນໄອ້ພັນເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິລາໄປກ່ອນເນາະ ຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ພວກສະໜາມໄຊ. ລາກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຂອບໃຈທຸກໄລທຸກເມັນ ຂອບໃຈທຸກກຳລັງໃຈ ຂອບໃຈເຈ້ລຽນເດີ. ໂອເຄ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.